สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนาสิริเวชศัลยแพทย์หลอดเลือดประจำโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชและคลินิกหมอธนาหมอขวัญครับ วันนี้ผมจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการบริหารกล้ามเนื้อมือและแขน หลังการผ่าตัดทำเส้นฟอกไตครับ การบริหารกล้ามเนื้อมือและแขน มีจุดประสงค์เพื่อให้เส้นฟอกไตมีขนาดโตขึ้น มีผนังหลอดเลือดหนาและแข็งแรง รวมถึงช่วยเพิ่มปริมาณการไหลเวียนของเลือด เพื่อให้เส้นฟอกไตพร้อมใช้งาน ทำได้โดยใช้มือออกแรงบีบวัตถุ เช่น ลูกบอลยางหรือลูกเทนนิส ควรให้แขนเหยียดตรง บีบลูกบอลยางค้างไว้ประมาณ 5 วินาที แล้วจึงค่อยคลายมือออก นับเป็น1ครั้ง แนะนำให้บริหารมือวันละ 300-500 ครั้ง โดยสามารถแบ่งทำตามช่วงเช้า กลางวัน เย็น ช่วงละประมาณ 1-200 ครั้งครับ หลังบริหารมือต่อเนื่องเป็นเวลาอย่างน้อย 6-8 สัปดาห์ หมอจะนัดผู้ป่วยมาประเมินการทำงานของเส้นฟอกไตด้วยการอัลตราซาวด์ หากประเมินแล้วพบว่าเส้นเลือดมีขนาดเหมาะสม การไหลเวียนของเลือดมีปริมาณมากพอ จึงสามารถให้ใช้เส้นฟอกไตได้ครับ